แม่ นั่นไม่ใช่แผลนะ Listen บ๊าบ้า Neydi o
นี่ค่ะ ลงมาจากสุวรรณภูมิเสร็จ โชคดีเจอรถตู้บริการของโรงแรมกำลังจะออกพอดีนะคะ
ถ้านอนไปสุวรรณภูมิได้ไหม
นี่ค่ะอีกห้องหนึ่ง connecting room ที่สำคัญคือวิวค่ะวิว วิว วิว วิวสระว่ายน้ำเราเคยมาว่ายน้ำแล้วนะ กับคุณยาย เอาชุดมาว่ายน้ำกับคุณยาย เพราะว่าปกติมาแล้วมาแบบรีบๆไง มันมีช่วงหนึ่งที่มาส่งบาบา นี่ค่ะ นี่ ปิดนะ เดี๋ยวยุงกัด เราโชว์ให้ดูเฉยๆ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น market ตลาดนะคะ สะดวกสบายมาก อยากแนะนำมากเลย สาวๆหรือหนุ่มๆ คนไหนที่อยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะมานอนพักที่สุวรรณภูมินะคะ แถวๆโรงแรมสุวรรณภูมิ นี่ก็จะมีห้องน้ำทั้งสองฝั่งเลยเนาะห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีเตรียมให้หมดเลยค่ะ นี่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ทุกอย่างนะคะ เช้านี้ของพวกเราค่ะ ตื่นมาทานอาหารเช้า ที่โรงแรมเหี่ยวเอ้ย ผลไม้แตงโมคาปูชวาคาปูชวาตื่นเช้ามาก็กินคอนเฟลกก่อนเลย
ยิ่งเสร็จว่ายน้ำเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวมา
เห็นสระน้ำก็ถามหาอยากเล่นสระน้ำก่อนเพื่อนเลย เด็กๆ ชอบไหม
Böyle atla böyle. Şöyle yap.
จ๋า จ๋า <laughs> เหี่ยวเอ้ยเหี่ยว
Atlasana.
ใช่ใช่
เครื่องบินเครื่องบิน
และการทำงานนะคะ เช่นเรื่องการจ้างงานต่างๆ ในหน่วยงานภาคเอกชนและภาครัฐค่ะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ เป็นเรื่องของการบริการทางการแพทย์และสังคม
นี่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 
เช่น
ใช่
การบริการจากทางโรงพยาบาลค่ะ และต้องขอขอบพระคุณนะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ เรียบร้อยครับ
อืม
มันสวยกว่า
จ้าฮะมาใส่
Biz bunu buraya pes yapmadım. Çok yeni gibi çünkü.
ห้องน้ำ
Dokunmayın.
หลังจากที่พวกเราเช็คอินเสร็จนะคะ บาบากับแม่ก็พาเด็กๆ ลงไปช้อปปิ้งที่สำเพ็งกันค่ะ นี่ก็ได้ตุ๊กตามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าพวกเราเดินนานไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังเหนื่อยยัง jet lag กันอยู่ค่ะ นี่ก็พาเด็กๆขึ้นมาพักผ่อนบนโรงแรมก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยลงไปทานอาหารข้างล่างแถวในเยาวราชกันค่ะ
Hayır. Anne nereye gidiyor? No. Ben bir deneyeyim.
หันหน้ามาก่อน ว่าจะพาเดินเยาวราชซะหน่อยฝนตกนะคะ เราก็เลยแวะซื้อ เสื้อกันฝนหน่อย ไป อะไร น่ารักไป
เข้ากันเลย
ไม่เข้ากันเลยค่ะไปโอ้ยระวังนะลูก ระวังคน ฝนตกค่ะ พ่อสอนหน่อย ถ้าหนูกินไม่ได้จะได้ให้พ่อ จะเอาซ่อมไหม ไม่มีค่ะลูก เอาทำไมทำงั้น หนูจะเอาส้มกับพ่อไหมลูก อะไรคะกินค่ะ ฮะ I will see them before if they can finish it or not. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอะไร เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปเสาชิงช้าที่จริงเขามีโกโกวากันนะ
กะ
แต่ว่าเขาปิดแล้ววันเนี้ย เราไปดูเราไปถ่ายรูปเฉยๆ
วันนี้พูดไปก็ได้พูดไปก็ได้
ให้เราไปถ่ายรูปเฉยๆเขาเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะลูกเขาไม่ได้เปิด เขาไม่เปิดให้เล่นทุกวัน อะไร
ไปแรงมาก
ไปแรงมาก
ไปแรงจะไป
ไปแรงบางครั้งรถมันก็เบิ้ลขึ้นไงลูก ก็เลยแรง
เอาใจ
จ้าดูออกได้เหรอ แฝดคนละฝา
เอาใจ
จ้าอามจ้าบอกหนูเป็นแฝดอ่ะอามจ้ารู้เลย เด็กๆชอบ ชอบไหมลูก ชอบค่ะ อะไรนะคะ มันมาถึงแล้วค่ะ
เย้
ฝนตก Yeah, it's closed already.
ฝน
We just come for taking photo.
ตก อีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
แม่ถ้านอนจะไปนะ
อะไรนะ
ถ้านอนเสร็จเป็น
วันนี้เราออกมา ดูโกโกวานะคะ อันเนี้ยเขาปิดไปแล้ว3 ทุ่ม เราอะตั้งใจพาจ้ะ
ไม่เหมือน
พามาเด็กๆมาเด็กๆมาถ่ายรูปเฉยๆค่ะ ค่ะ
ตาไม่เหมือน
จ้า
ตาไม่เหมือน
Oh yeah, let's go to take photo.
ไม่จะตาไม่น่ากลัวหรอก
ค่ะ
ไม่จะตาไม่น่ากลัว
เอ้าเขาเนี่ย เหมือนคนเลยอ่ะ ดูที่อ๋อใส่ โอ้คนจริงๆแม่ตก แม่ก็มีความตกใจนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าหุ่น พอพี่เขาขยับ อ้าว ไอ้นี่มันคนนี่ว่า เราก็ตกใจตอนแรกนึกว่าหุ่นจริง ๆ นะ พอเห็นขยับปุ๊บ โอ้ย ตายแล้วคนนี้ แกแกพี่ยัดไปหาพ่อ หาดิแก
แม่งูมาเลย
อามจ้า <laughs> ไม่เห็นอามจ้าขยับ เอา be careful.
Are you I'm slippery.
พี่ยัดพี่ยัดระวังลูกอืมอืมอืม
ว้าว
ว้าว Tell them what ระวังนะลูก
เข้าไปไม่ได้เหรอ
ใช่มันปิดแล้วค่ะ
เข้าไปได้ไหม
ฮะ
ไปได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันลงมาเดินทางนี้ ว้าว ดูเรามากันตอนเลิกแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศ พาเด็กๆมาถ่ายรูป
ใหญ่มากเหรอ
อะ
ใหญ่มากเหรอ
ใหญ่ค่ะ
ทำไมตัว
ระวังรถนะ ระวังรถอย่าไปอยู่ใกล้ นี่ไงลูก พ่อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ไม่จับแบบ
พี่แจน
ดาวไม่เหมือน
อ่ะยืนตรงนี้ดิยืนตรงนี้หันหน้ามาหาแม่ ฝนตก มีโชว์หนังกลางแปลงด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเราไม่ได้อยู่ลำพัง
เลิศมาก ดีมากเลยอ่ะ
โอเคไหม
อาชิมดิอร่อยไหม
มีไหม
บรรยากาศเนยนมสด หนูจะนั่งอะไรล่ะ นะ ไปเยาวราชเท่าไหร่คะ100ไปอันนี้ไป
ที่ฉันหนึ่งที่หนึ่ง
อะไร What she mean she talk many times You promise to buy for
Baba bir tane daha alabilir misin? Üç kişi oynarız.
Yemek pişirmece mi?
Evet, olur mu? Sen de oynayacak mısın? Sen de
Tek oynanıyor mu?
Evet.
Tek oyun.
Oynar ama. Tamam, oynar.
ผ่าน เสาชิงช้าให้โกโกวาโอ้ยอันนี้มันมองไม่เห็นยังไงเห็นนิดเดียวโกโกวาดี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 ดับอยู่ข้างหลัง
อิบมันใหญ่มากนิดนึงอ่ะ ค่ะ
นี่นี่อยู่ข้างหลังเรา มองเห็นไหมไม่เห็น
เห็นอยู่ แต่ว่า
กระดาษกินได้
Tam Yasin de ısırsın.
ไอ้พี่อากินด้วย
Şekerli mi?
Evet şekerli.
Gel hadi gel.
Hadi gel. พี่แฟนเอามาแม่บอกว่าให้แม่ก่อนเดี๋ยวคนเยอะมันจะเดินล้มอร่อยไหมไปกินที่บนบ้านไปไปกินบนบ้านไปกินบนห้อง
ได้กินได้
มันไม่ได้กินได้ทุกอันนะ มันเป็นเฉพาะอันนี้นะลูกอย่าไปกิน บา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 มีความแย่งเด็กๆ อร่อยไหม ก็ şekerli ก็ I try to let you do that time. Can you remember? ไหนให้แม่ชิมด้วยได้ไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
คุณเชือกหมดแล้ว